หนูไม่ต้องไปยุ่งกับสีนี้ หนูกดอย่างนี้ อย่างนี้สองอย่างพอ เข้าใจไหม โอเค ไป อ้าว เดินหน้าไปค่ะ
หยุดก่อน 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 หยุด อันนี้ไอเทมนะ อันนี้ ไอเทม ไอเทม เอาไปแล้วนะ เอ้ย เอาผมด้วย
ขี่มอไซค์เลย ยายจะปั่นจักรยานก่อน ยายออกกำลังกายแป๊บ ยายก็อยู่เนี่ย หนูก็เอาออกมาเลย
เอาออกไม่ได้
หนูมาปิดสตาร์ทรถเนี่ย เนี่ยยังไม่ปิดมอไซค์เลยอ่ะ ขี่มาเลยค่ะ
จักรยานนะทุกคนนะ มันจะขี่จักรยานอยู่
นะ แข่งกันนะ
ไม่นอน ไม่นอน ใครจะขับรถให้หนูเนี่ย
หนูขับเองสิลูก
ลุงขับรถให้น้องพลอยจะเก่งนะ ใครขับรถให้น้องพลอยเนี่ย
หนูขับเองสิคะลูก
ไม่ขับอ่ะ กลัวผี
ผีไม่มีหรอกค่ะ
จักรยาน จักรยานน่ะ
ไป จักรยานจ้ะ
ไป
เอามาอีกอันหนึ่งไง อยู่นั่นไง ไปแย่งกันทำไมลูก สติ๊กเกอร์ก็มี หนูก็ไปเอาสิน่ะ
จะรอหนูด้วยนะ
รออยู่ค่ะ ไปเอาค่ะ เดินไปเอา
จะรอหนูด้วยนะ
ค่ะ
อันนี้เหรอ
ค่ะ เดินเอาค่ะ จักรยานใช่ไหม
จักรยาน
เอาเดินหน้ามาเลยค่ะ เดินมาเลยค่ะ
พี่แจนหนูจะนอน
แรงๆค่ะ แรงๆ ดันขึ้นมา เออ ดันขึ้นมา ฮึบ ฮึบ นั่นไง เก่งแล้วอะ อ่ะ มา ไปค่ะ ฮึบ ไปเลยค่ะ เลี้ยวเลยค่ะ
หยุดก่อนหยุดก่อนตอนนี้มาแข่งชนะตอนนี้มาแข่งชนะก่อนไม่แจ้ง
เลี้ยวเลย แข่งตรงนี้มาเริ่มต้นตรงนี้
หนึ่งสองสามปุ๊บ
มาเริ่มต้นตรงนี้เลยค่ะ มาเริ่มตรงนี้เลย หันหน้าไปพร้อมกัน หันหน้าไปตรงนู้น
เมียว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 เราถึงนี่นะ
ไม่หนูก็หมุนไปทางนี้สิหมุนไปเลยน่ะ
ชนะเป็น
ไม่หนูหมุนไปทางเนี้ยหมุนไป
ทาง
ไม่อยู่ทางนี้ หมุนไปอย่างเงี้ย หมุนไป
มาวัน
ไป สกูตเตอร์ชนะเราอ่ะ ไป สกูตเตอร์ชนะเรา
ชนะต่อ
ใครพอชนะที่สองเหรอ ยายแพ้เหรอ โอ้ยายแพ้ โอ้ยายแพ้ โอ้ยยายแพ้ได้ไงเนี่ย
เย้
โอ้ พลอยชนะ
น้องก็ชนะพี่พอชนะ
อ๋อพลอยชนะทีนี้อีกรอบนึง
พี่พอ
one two three ไปสู้
พี่ยังไม่ตดแทนเลย
เลยค่ะ เลยค่ะ ดูใครจะชนะนะทีนี้ ฮึด ฮึด ใครเอ่ย ชนกัน
พี่แจม
ฮะ
มัน
ชนกันแล้วรอบนึง ไป ฮึดฮึด ฮึด พี่พลอยปะเรา
เดี๋ยวจะไม่ตัวเราก่อนอันนี้หนึ่งสองสามปุ๊บ
One one
ปั๊บตาผมอ่ะ
two three
ตาผมอ่ะ
ใครจะชนะเอา ใครจะชนะเอา พี่พลอยแล้วเหรอ พี่พลอยชนะอีกแล้ว
อะไรอ่ะ
เพชรชนะที่สอง
ชนะ
ยายได้ที่สาม โอ้โห